เฮ้เฮ้เฮ้ มูมามี มัมมี่มัมมามี มัมมัมมัมมามียา มัมมามียามัม ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัว ดีจังเลยร่างสี ว้าวเฮ้ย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  ไอ้ตะมาตะมาอะไรตะมา เย่ มาอีกมาอีก เย่ มาอีก มาอีกมาอีก มาอีกเนี่ยเย่เอ้ยเอาไปทำร่างสีได้ มาเร็วๆมาเร็วมาเร็วกูอยากได้ตัวใหม่ เร็วๆมีตัวไหนไหม ให้จะให้ อะไรจะให้อะไร เอาตัวกาก มาละเร็ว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  เอาตัวอะไรมาก็ได้เอาตัวอะไรก็โอ้ยิปปี้ เว้ยนี่มันตัวระดับ หายากเลยนี่ไอตัวนี้มันตีอันนี้นี่หว่า โอเคเสกได้แค่ตัวเดียว โอ้ my god เห็น AP บนนี้ไหมโอเคไม่แปลก เฮ้ยมิสตามะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคได้เจอมิตามะ ไม่ใช่ดิ มิตามะโอเคมิตามะมีตามะ เราได้ทำการสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปสุ่มไปสุ่มไป นี่หวางป้างเป๋าชี โอเคตัวใหม่ เร็ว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  เร็ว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  ยิปปี้แมว ตะเกียง โอเคได้แมว โอเคมาสู่ ก็เชิญในวันนี้คนนำเสนอ ตัวธรรมดา รอบนี้ให้เอ็นรอบนี้ตัวอะไร น่าเบื่อ หายแต่หายแต่หายแต่หายนะหาย โนชิไอโนไอนะไอนะไอ ตอนระหว่างเราสุ่มไปสุ่มมาแล้วอาจจะได้ อะไร ตัว ใหม่โอเค เอ้ยโยโอ้โหปืน ที่ไม่มี ลูกปองแปงว้าวดีนะมันไม่ดีนะมัน ไม่ใช่ปืนอย่างเดียวอัมตองฮ่า เฮ้ยยุน เอาตัวใหม่ๆกูอยากได้ยุน เซ็งเป็ด ยิปปี หมาป่าเดียวดาย ว้าว อันดูบิสอันดูดอนบิดดอนกูบิดคมคม ดอนกูบิดคมคมลูกโค้งโค้ง ยุนโอเคได้มาแล้วตัวหนึ่ง อยากทำร่างเซ่อยากทำร่างเซ่ โอ้ปลาหลอด เมื่อไหร่จะได้ยุนยุน เย่แมวพี่ แมวฟันเฟืองจับยุบ อะไรไม่รู้ อะไร เดี๋ยวค่อยไปหา เฮ้ยนี่มัน น้องพิการ น้องพิการทำอะไรไม่ได้นะ <laughs> ยงโฮย โอเคใช้ได้ใช้ได้ อย่าว่าได้ทำไมได้ถึง XP 999.999999 เป็นเพราะว่า กูเติม ถ้าไม่งั้น เขาจะไม่เห็นตัวสีลุ้ง แบบ ลุ้งแบบอลามเลยตัวสี ลุ้งเห็นไหมไอ้เหี้ยทั้งได้หลายใบ เป็นจากประสบการณ์ กาชา เราจะมาดอมเบียวกาชากัน ได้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  ออกมามาตัวโกง โอ้ร่างสี่ทำร่างสี่ได้ เย่ ตัวนี้ร่างสี่มันก็ร่างสามแต่มีประโยชน์อยู่ เอาละเอาละแล้ว โอเค เราเล่นฟาร์มมานาน ใช่ เล่นฟาร์มมานาน เล่นฟาร์มมานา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 น เราเล่นฟาร์มมานาน แมวเอ๊ะเหรียญ โอเคแมวไม่ใช่แมวลูก้าไม่ใช่แมว โอเค ตัวกาก ได้เลยได้เลย โอเคใช้ได้ใช้ได้จำแจม โอ้ what do you hell what the hell โอ้ไม่นะแมวตัวนี้เก่งเอ้โย what do you hell ไม่ติด โอเคกูได้ตัวพิลึกพิสดารมา หมุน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 เรามาหมุนกาชาด้วยกัน ไปหมุนเป็นเกย์โอ้ my god ไม่ไม่ไม่เรา ชอบเกย์ เราไม่ได้เหยียดเพราะเราชอบเกย์เพราะเราเป็นเกย์ เร็ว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  โอเค ตัวนี้สุ่มได้ยากโอเคได้มาหนึ่งตัว โอ้ย มาลุ้น โอเค โอเคล่างสี่ ต้องหาล่างสี่มา ให้ได้20ตัวเพราะฉะนั้น รีบสุ่มกาชา กูอยากได้ตัวใหม่ไม่ได้ไม่อยากได้ตัวเก่าอยากได้ตัวใหม่ เย้กูได้แมว แขนยืด โอเคใช้ได้ใช้ได้ โอเคใส่เข้าไปในตี้ เดี๋ยวมันยังไม่พอใจยังไม่พอ นี่นะอู้เจ๊ กูจะได้เจ๊ไหม ก่อนจะจบคลิปนี้ โอเค โอเคโอเคไม่น่า อยู่ก็ เราจะมาเรียบทำเราจะมาเรียบสุ่มรีบไป เร็ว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  อยากได้โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคสุดยอดสุดยอด ชิกกี้กูอยากได้ชิกกี้ กากกากกากมีแต่ตัวกากกากกากไอ้เหี้ยกากกาก พอดีอ้ายเล่นฟาร์มมาเยอะเนาะไอ้น้อง ไอ้น้องกากกว่าอ้าย เพราะฉะนั้นอ้ายเก่งกว่ารุ่นน้องทั้งหลาย แม้แต่รุ่นพี่ไอ้พวกกระโปงทั้งหลายที่มาเห็นคลิปนี้ก็คงเจ็บช้ำขี้แตก ก่อนเราจะไปสุ่มตัว นี่เราจะมาทำการสุ่มเพื่อรุ่นน้องตัวกิกกี้ตัวละ2 บาท 3 บาท สุ่มกาชา500ตัวนู่น มันเป็น challenge โอเค พอดีอ้ายเล่นมานานแล้วเนาะ